ยินดีต้อนรับสู่วีดิทัศน์โครงการพัฒนาและเผยแพร่สื่อนวัตกรรม เพื่อพัฒนาความสามารถด้านการอ่านและการเขียน ที่ประสบผลสำเร็จของโรงเรียนวัดเจริญราษฎร์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 2 ภายใต้ชื่อนวัตกรรม การแก้ปัญหาการอ่านพยัญชนะ สระ และการผสมคำของนักเรียนชั้นป.1 โดยใช้สื่อลูกเต๋าสะกด และปฏิทินผสมคำ ซึ่งจัดทำโดยนางสาวนภัชนกเทพรัตน์ ครูโรงเรียนวัดเจริญราษฎร์ค่ะ วัตถุประสงค์ของการจัดทำนวัตกรรมนี้ขึ้น เพื่อแก้ปัญหาด้านการอ่านพยัญชนะ สระ และการอ่านผสมคำของนักเรียนชั้นป.1 ที่มีปัญหาด้านการอ่านค่ะ ขั้นตอนการดำเนินงานนะคะ เริ่มต้นด้วยวิเคราะห์โครงสร้างของวิชาภาษาไทย ในสาระที่ 1 การอ่านค่ะ จากนั้นจึงจัดกลุ่มนักเรียนโดยการทดสอบก่อนเรียนค่ะ จากนั้นจึงเริ่มผลิตสื่อนวัตกรรม สื่อลูกเต๋าสะกดและปฏิทินผสมคำค่ะ เมื่อได้นวัตกรรมมาแล้วนะคะ จึงนำนวัตกรรมมาใช้สอนค่ะ
สระ อา อะ อา เสียงสั้นอะ อา อ อู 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 อา อุ มันมีขาเดียวใช่ไหมลูก มีขาเดียวก็เสียงสั้นๆ ขาเดียวเดินไม่ค่อยไหวต้องสั้นๆ อุ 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 ต่อไปมีสองขา
อู
เออ ยาวๆ อู
อู สระอี
อีกที
อี สระอี อี สระอี
ไม่มีเสาข้างบน ไม่มีเสาก็เสียงสั้นๆ ค่ะ
สระอี
อี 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 ไม่มีเสานะ อี ไม่มีเสา แต่ถ้ามีเสา
สระอี
อี สระอี อ้าว คุณครูผสมสระก่อน
กอ อา กา
กะแล้วเนาะ เมื่อกี้เอาสระอุดีกว่า อะ อา อุ อะ
กอ อู อู
ปอ อุ อู ปอ อุ อู สะกดด้วย ปอ อุ อู ปอ อุ ปู
ปอ อุ ปู
ขอ อุ คู ขอ อุ คู คอ อุ คุ คอ อุ คุ ต่อไป สระอู คอ อุ อู คอ อู อู นะ คอ อู ไหม
คอ
เอาใหม่ สระอะไร
สระเอ
สระเอ ชอ เอ
เช รอ
ตัวอะไรคะ เอาใหม่ เอาใหม่ ทอเอเท อีกรอบ ทอเอเท โอเค จบ
เมื่อนำนวัตกรรมมาใช้สอนเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นจึงให้นักเรียนฝึกใช้นวัตกรรมค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่างการใช้นวัตกรรมของนักเรียนนะคะ โดยใช้วิธีเพื่อนช่วยเพื่อนค่ะ และจากนั้นจะเป็นการทดสอบหลังเรียนค่ะ
คะ วันนี้สระอะไร
สระอา
สระอะไร
สระอา
สระอาอ้าวเริ่ม
กออะกะ ขออะขะ งออะงะ ชออะชะ ดออะดะ ตออะตะ ทออะทะ
ทออะทะ
บออะบะ
บออะบะ
บออะบะ ปออะปะ ออาขางออางาชออาชาดออาดาตออาตาทออาทาฟออามา ออากาสออาสา มออาคามออามา
เออเก่ง
และขั้นตอนสุดท้ายก็คือขั้นสรุปผลนั่นเองค่ะ โดยใช้แบบประเมินการอ่านออกเสียงมาประเมินนักเรียนค่ะ โรงเรียนวัดเจริญราษฎร์และดิฉันนางสาวนภัชนกเทพรัตน์ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ